เนี่ย804 คนนะครับ804 คนไปเรื่อยๆ14 วันแล้วจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับที่ผ่านเข้าทางช่องทางนี้ ว่ามีติดเชื้อยังไม่ปรากฏในมาเลเซียเดินทางเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะมาขั้นตอนแรกก็จะ ครับแต่ว่าส่วนใหญ่ 90% จะมารถบัส ทั้งหมด ช่องทางของสะเดา วันละ100นะครับก็มีเบตง50แล้วก็ผ่านกระบวนการ
โผล่มา
แล้วมาวันนี้เป็นวันที่ 27 จะมาซักประวัติตรงนี้นะครับซักประวัติตรงนี้ในกรณี
พี่
จำเจอไม่ได้เลย
เหมือนช่องว่างให้เขา พี่ปิ้นพี่
จำเจอไม่ได้เลย
เหมือนช่องว่างให้เขา
ที่กลางเก็บเข้าไปนิดก็ได้ครับโอเคครับ ขออนุญาต
กระเป๋า ใครอ่ะกระเป๋าใคร
รูปนะครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ
ทำงาน
ห่างกัน1 เมตร
เชิญ
สอง ครับ
ตัดยางอ๋อมีย่างเหรอ ยางอ๋อรับจ้างตัดยาง
ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งพิเศษนะครับที่คณะ นักศึกษาวป.62 นะครับได้มีโอกาสมาทำกิจกรรม CSR ที่ 3 จังหวัดภาคใต้นะครับก็คือจังหวัดสตูล ปัตตานี และก็สงขลานะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด เป็นสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์พิเศษที่ว่าต่อให้ถึงแม้ว่าทางโรงเรียนเราจะปิดการเรียนการสอนก็ตามนะครับแต่เราก็นิ่งเฉยไม่ได้นะครับเนื่องจาก พ่อแม่พี่น้องลำบากนะครับมีเจ้าที่โดยเฉพาะเจ้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องในการ ป้องกันแล้วก็กลั่นกรองโควิดนะครับ ซึ่งขาดเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆมากมายนะครับเราก็เห็นแล้วว่ามีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยหลายๆภาคส่วนได้ร่วมกันบริจาคมากมายนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าใน3จังหวัดภาคใต้ที่ทางวป.62 ลงมานะครับมันก็ยังขาดแคลนอยู่เพราะว่ามันก็ยังมีประชาชนที่เดินทางผ่านเข้าออกอยู่เรื่อยๆนะครับทางวป.62 ก็เลยเลื่อน ที่จะมาทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
นี่ก็ถือเป็นโอกาสดีที่เราได้มีโอกาสต้อนรับคณะผู้แทนนักศึกษาวปอรุ่นที่ 62 ที่ได้ลงมาเอาสิ่งของ จำเป็นของเวชภัณฑ์ต่างๆ มามอบให้นะครับทางพื้นที่ แต่ว่าที่สำคัญคือเราได้มีโอกาสที่จะประชาสัมพันธ์ ผ่านคณะนักศึกษาให้ได้รับทราบว่ากระบวนการรับคน ไทยที่กลับจากมาเลเซียเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยเรามีกระบวนการขั้นตอนยังไง แล้วก็มีความรอบคอบรัดกุมมากแค่ไหน เพื่อที่จะได้ไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศเนี่ยได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องว่าเรามีกระบวนการที่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีความปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสิ่งของต่างๆ ที่นำมามอบให้กับเราเนี่ยเราก็จะนำไปใช้ประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่ของเราที่ยังทำหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ก็ โดยยังไม่มีกำหนด วันเวลานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือยังต้องใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์จากเวชภัณฑ์ต่างๆ อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ